สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะชวนทำคุกกี้ช็อกโกแลตสูตรไร้ไข่กันค่ะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ส่วนผสมที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเนยเค็ม หนึ่งร้อยสิบห้ากรัม น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ห้าสิบ กรัม แป้งอเนกประสงค์ แปดสิบห้า กรัม แป้งข้าวโพด สามสิบ กรัม กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชา ผงโกโก้ สิบ กรัม เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะเริ่มร่อนส่วนผสมของแห้งเข้าด้วยกันก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ ผงโกโก้ เบกกิ้งโซดา แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ จากนั้นเราจะตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูค่ะ ขึ้นฟูแล้วเราก็จะใส่กลิ่นลงไปนะคะ จากนั้นเราจะตีให้หมดแป้งค่ะ แล้วก็ใช้พายตะล่อมให้เข้ากันค่ะ วันนี้เราใช้กระบอกบีบนะคะ เป็นกระบอกบีบคุกกี้ค่ะ ก็จะใส่เนื้อคุกกี้ลงไปในกระบอกบีบค่ะ ตัวกระบอกบีบนี่มีหลายลายให้เลือกนะคะ วันนี้เลือกลายแบบดอกไม้ค่ะ ตัวถาดที่รองนี่ไม่ได้ทาเนยหรืออะไรนะคะ สามารถบีบลงไปได้เลยค่ะ สามารถแต่งหน้าคุกกี้ได้ตามใจชอบนะคะ วันนี้แต่งหน้าด้วยเยลลี่ค่ะ ตัวนี้เวลาอบไปแล้วมันจะละลาย แต่ว่ามันก็จะให้ความอร่อยแบบหนึบๆค่ะ ช่วงที่เราแต่งหน้านะคะ เราก็จะวอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างค่ะ แล้วใช้เวลาอบประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที แล้วพักในถาดอีก สามถึงห้า นาทีก่อนย้ายลงตะแกรงค่ะ เนื้อคุกกี้ที่ได้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบกรอบนุ่มค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลย เอาไปแจกตอนช่วงปีใหม่ได้เลยค่ะ ถูกใจอย่าลืมกดติดตามช่อง DuEasy นะคะ มีคลิปสอนทำขนมและอาหาร ง่ายๆมาฝากทุกวันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ